สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราอิงล็อต เอาล่ะมาเลยเกมแรก
เดี๋ยวปักโปรสิบเซตให้
คนละอันใช่ไหม
อันนี้คำถามแล้วเดี๋ยวให้เล่นเกมต่อเลยเกมแรกแสนแตก
โอ้ยาวแยะ ยาวแยะ
เป็น question
ใช่แต่จะมีเกมอีกนะ
คิว แอนด์ เอ นะคะ
ถ้าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายที่จะมีโอกาสได้เจอกัน อยากทำอะไรให้กัน หรือว่าอยากพูด หากว่าจะไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้วในชีวิต
โหยาวมาก ยาวมาก
จะไม่ได้เจอกันแล้วในชีวิตนี้ พรุ่งนี้คือวันสุดท้าย
คนถามก่อนเลย
เอ่อ อยากจะ พาไปทำอะไร อยากพาไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ แล้วถ้าอยากพูดอะไรก็อยากขอบคุณที่ ยังคงอยู่ข้างๆกันเสมอ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วก็ รักนะ
ก็คือบอกรักว่างั้นเถอะ
ใช่ แต่ไม่ได้เจอกันแล้วไงชีวิตนี้
ยากเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้เจอหรอ
ฮอป
จริงๆมันก็ไม่ไม่รู้จะทำอะไร เพราะเอาจริงๆก็
ทำมาหมดแล้ว
ก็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 คงทำมาหมดแล้วแหละ แต่ว่า ถ้าจะไม่ได้เจอกันอีก คงพาไปทำบุญมั้ง เผื่อชาติหน้าจะได้เจอกันใหม่ไง <laughs> พาไปทำบุญซะ
ทำบุญ
เดี๋ยวชาติหน้าฉันจะตามไปรังควานแกใหม่ อะไรอย่างนี้ feel นั้น
อ่า
มาของพี่ฟ้ามั่ง ถ้ามีโอกาสแฟนกัน one day อยากพาไปทำอะไรที่ไหนเพราะอะไรคำถามคล้ายๆกันนะ คำถามคล้ายๆกันเลย
แต่อันนี้คือไม่อยู่ อันนี้คืออยู่
อันนี้ก็อยู่ต่อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาทำบุญ
อ่า เอาของพี่ฟ้าก่อนแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาสได้เป็นแฟนกัน one day หรอ อยากพาไป ไปตั้งแคมป์มั้ง
อืม
อืม ชอบเป็นคนชอบแบบ
แล้วใครกางเต็นท์ ดูทรง
ก็ไปเช่าสิ
อ๋อ
เช่า
โอเค
เช่าให้เขามากางให้ จะลำบากทำไมเรามีเงิน
เออ
ไม่ให้ไม่ทำให้ลำบากอยู่แล้ว
เอ้ย
พี่ชอบใช้เงินแก้ปัญหาไม่ต้องกลัวไอ้น้อง
อ่า
อ่ะต่อไปนี้ก่อน
เออแฟนเป็นแฟนกันหนอไม่อยากพาไปทำอะไรเลยอยากอยู่ในห้องสองคนดูหนังใช้เวลาในห้องที่แบบมีกันแค่สองคนให้ได้ให้ได้นานที่สุดอืมเพราะว่าถ้าบินไปต่างประเทศก็คงไม่ไม่ไม่ถึงแล้วอะหมายถึงว่าคงเกินหนึ่งวันอะไรเงี้ยก็อยู่ในห้องใช้เวลาด้วยกัน
ก็เดี๋ยวเราจะมีคำถามเหมือนเดิมเป็นคำถามเป็นเกมที่เราเคยเล่นเลยเราก็จะมาดูสิว่าใจเรายังตรงกันอยู่ไหม
มาสิ
เฮ้ย
เคมา
ถ้าเปรียบอีกคนเป็นขนมหวาน จะเป็นขนมอะไรเพราะอะไร เอาเป็นขนมอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยเอาเพราะอะไรเดี๋ยวค่อยอธิบาย
อ๋อขนมอะไรเหรอ
ครบ
ครบ พบ
อะไรวะ ไม่ค่อยกินตัวด้วย ได้แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
มีอะไรบ้างวะของหวาน อันนี้ก็ได้
หนึ่งสองไอ้หนึ่งสองสาม
อ้าว โอเค
เต้าส่วนกับวุ้น ทำไมทำไมถึงเป็นวุ้นอ่ะทำไมถึงเป็นวุ้นก่อนชาลอต
พี่ฟ้านุ่มอ่ะ <laughs> นุ่มเหมือนวุ้นไงแบบเด้งๆดึงๆเพราะว่าเขาใช้
จริงเหรอ
W ครีม W เซรั่มไง
ทั้งตัวเลยเหรอ
ทาตัวเลยเหรอ ทาตัวเลยเหรอ
ทั้งตัวทั้งตัวเลย
แล้วพี่ฟ้าล่ะคะทำไมเลือกเป็นเต้าส่วน
นั่นแหละเต้าส่วนคืออะไรเออก่อน
เต้าส่วนนี่มันเป็นไอ้นี่ไงถั่วเหลืองอะ ไม่มีอะไรหรอกไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยนึกไม่ออกก็ชอบกินเฉยๆเออชอบกินเฉย
อ่ะ อ่ะคำถามต่อไป ใคร ดูแลเก่งมากกว่ากัน
ๆโอ้ชิบหายอันนี้ยากกว่าขนมอีกอันนี้ อันนึงคิดก่อน
ห้ามให้ดูนะ
ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเหรอ
อ่ะอ่ะหรือจะเลือกตัวเองก็ได้อย่างเงี้ยแต่คือคำถามถ้าตรงกันก็คือยังใจยังตรงกันอยู่
ใครดูแล
ใครดูแลเก่งมากกว่ากัน
เราเคยดูแลกันปะ
โอเค ฮบ
หนึ่งสองพบ
ฮบ เอา
พี่ฟ้าช็อตไปเลย
ก็ก็ เท่ากัน
อ่า
เท่าไหร่นะเท่ากัน
แต่ว่ามันคนละแบบไงดูแลกันคนละแบบอะไรเงี้ย
ให้พี่ฟ้าอธิบายหน่อยทำไมเป็นอิงล็อต
คิดว่าน่าจะเท่าๆกันเพราะว่ามันก็บางแต่ละคนจะมีมุมเผลอคนละเรื่องแบบเผลออย่างเช่นในการทำงานหรือว่าในการแบบเตรียมตัวก่อนจะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบพอๆกัน
อันนั้นเลือกดีกว่าเพราะว่าพี่ฟ้าเคยมีเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งไหมที่รู้สึกว่าชาลอตดูแลดีมากและประทับใจมากสักหนึ่งเหตุการณ์หรือว่าที่เขาแบบทำให้เราประทับใจในการเรื่องของการดูแล
ก็มีตอนที่เราไปมิสแกนอะไรสักอย่าง
อินเตอร์เหรอ
แล้วเออไม่ที่เขาแบบเราเราไปดื่มแล้วเขาก็เช็ดหน้าคลีนหน้าให้เราอะไรเงี้ยที่มีทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปนั้น
อ๋อ
อื
อืม
ม
จำไม่ได้
ไม่มี
จำไม่ได้รู้แต่ว่าแบบไปดื่มแล้วก็แบบว่าเมาอะไรเงี้ยเขาน้องก็เออเช็ดหน้าให้เราอะไรอย่างงี้ก็มีคลิปที่ที่ทุกคนน่าจะได้แบบได้เห็น
คือเช็ดหน้าให้เลยก่อนนอน ทำไมเลือกพี่ฟ้า
ในหลายๆเหตุการณ์จะมีเขาจะมีความแบบไม่ได้ไม่ได้พูดให้ให้เป็นห่วงหรอกแต่ว่าจะการกระทำต่างๆที่แบบว่าคอยเช็คนู่นเช็คนี่ให้ก็จะเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆมากกว่าอย่างเงี้ย
เรื่องหนึ่งเหตุการณ์ที่ประทับใจพี่ฟ้าเลยที่พี่ฟ้าดูแล
ก็คงเวลาไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปเที่ยวด้วยกันเขาก็จะคอยแบบคอยเช็คคอยดูคอยให้เดินตามอ่าประมาณนั้นเดินตามข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบอดี้การ์ด
แต่ว่าวิดีโอนั้นพี่ฟ้าไม่ได้ดื่มนะที่เช็ดหน้า เช็ดมากกว่าหนึ่งรอบอีก
จำไม่ได้จำไม่ได้มีทั้งทั้งที่เมาแล้วก็ไม่ได้เมาด้วยแหละ
มีครั้งที่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
ร้อย
มากๆร้อยเอ็ด ที่ทิ้งตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตายละ
เอ็ด ร้อยเอ็ดครั้งหนึ่ง
อ่า
ฉันต้องลากเธอสินะอ๋อมีครั้งหนึ่งเคย
ต่อมาคำถามต่อมาเลยดีกว่าอ่ะ
อะไร
หนูเคยลากพี่ฟ้าอย่างนี้ <laughs> ไปกับโรงไปกับพื้นโรงแรมเพราะอุ้มไม่ไหวก็เลยดึงลากอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าโหแทบจะดื่มแทบจะทุกงานอะไรเงี้ย เออมีช่วงนี้
ตรงนี้ก็คือศอกไหมอ่ะเพราะเพราะนอนอย่างเงี้ย
บอกว่าละ
ผัดกันผัด
แล้วก็ลาก
อ่าคำถามต่อมา
กัน
คำถามต่อมานะคะอิงลอด ใคร ขี้บ่นมากกว่ากัน ใครที่ชอบบ่น หนึ่ง สอง สาม พี่บอก โอ้ยยังตกกันอยู่ ข้อนี้ตรงไปเลย อ่ะทำไมดีกว่า
เราโตกว่าแหละก็จะชอบแบบ ชอบชอบชอบเตือนชอบบางอย่างที่เราผ่านมาแล้วเราก็จะบอกเขาว่าเอออันนี้แบบว่า อ่ะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีในเรื่องของการทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยอะไรที่เราสามารถแบบบอกเขาได้แบบประสบการณ์การทำงานต่างๆก็จะสอนเขานิดนึง
อ่า อ่า เรื่องอะไรที่พี่ฟ้าเตือนบ่อยสุดเลยเตือนเตือนบ่อยที่สุดเลย
โซเชียล
ตั้งแต่รู้จักกัน
เออก็น่าจะเป็นเรื่องโซเชียลแหละ เออ เพราะมันก็จะมีแบบช่วงเวลาเราก็เข้าใจได้แหละเพราะเราเองเราก็เคยเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเหมือนแบบ เขาจะแคร์เยอะหรือจะอ่านเยอะหรืออาจจะไปเจออะไรที่มันแบบ toxic หรืออะไรอย่างเงี้ยไอความที่เราก็เคยเจอแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยวางได้แต่บางทีแบบน้องก็จะมีบ้างบางทีหรือไลฟ์ไลฟ์อยู่แล้วเขาอาจจะเห็นคอมเมนต์อะไรที่มันแบบ toxic หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเออเราก็จะเห็นว่าเออเขาเขาแบบ มีแบบเสียอาการนะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกพยายามบอกเขาว่าพยายามปล่อยผ่านไป
อ่า
เออในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะฮะ
โอเคแต่ว่าเรื่องนี้ยังยังตรงกันอยู่
บ่นเป็นคนแก่ปะ ดูแก่อะ
ถ้าเราคิดยังไงทำไมพี่ฟ้าถึงขี้บ่น
ถ้าโดยทั่วไปหมายถึงว่าถ้าไม่ได้หมายถึงกับตัวหนูเขาก็จะมีความบ่นแต่จะบ่นกับทางพี่ซานอะไรก็คือเหมือนเป็น feel เมาส์มอยบ่นบ่นเลยไปแต่ถ้ากับเราจะไม่ได้ไม่ได้เชิงบ่นจะเป็นเชิงดุบวกสอนนิดนึงด้วยใช่
ดุก่อน
ก็
พี่ฟ้าดุนะกลัวไหมไม่เคยเห็นพี่ฟ้าดุเลย
ไม่พูดดีกว่า นี่ว่าน่ากูน่ากลัวนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ดุแบบโวยวายแต่เวลาที่ที่เอาจริงก็คือจะเป็นคนนิ่งๆมากกว่า
อืม อืม
อืม
โอเคมาคำถามต่อมาเลยนะคะ อิงหลอด ใครสายเปย์มากกว่ากัน
โอ้โหต้องบอกต้องพูดอีกเหรอ
เขียนได้เลยชาลอตเขียนได้เลยแบบอัตโนมัติ
ไม่น่า ไม่น่าลบเลย
อ่ะพร้อม
หนึ่งสองสาม พี่ฟ้าเสียบทว่า อ่ะทำไมชาลอตถึงคิดว่าเป็นพี่ฟ้า
เคยมีครั้งหนึงขอเงินไปซื้อมาม่าแบบมาม่าเอ้ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสิบห้าบาทอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หยิบแบงค์แบงค์พันมาให้แล้วก็ไม่เอาเงินทอน
เอ้ย
แล้วก็เวลาไปทานข้าวหรือส่วนมากเขาจะเป็นคนจ่าย
อ๋อเหรอคะเออ
ใช่
อืม
อ่ะพี่ฟ้าทำไมถึงใช้แบบนี้
เอาไปนว่าอ่าส่วนมากเลยที่เราจะแบบชอบจ่ายคือช่วงเวลาที่เราเราเราดื่มหรือเวลาเอาง่ายๆคือเวลาเราเมาอะไรเงี้ยแหละจะเป็นคนแบบใช้เงินไม่ค่อยคิดเออก็จะชอบแบบแต่ในชีวิตประจำวันถ้าสมมติกับคนกับพี่ซันกับอะไรเงี้ยก็จะมีแบบแกล้งกันบ้างให้เขาจ่ายให้เขาอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากเลยเวลาเรา
อืม
ออกไปทานข้าวกับจำนวนคนหมู่มากเราก็จะเป็นคนจ่าย
อ๋อน่ารักมาก
ซะมากกว่าเพราะเราก็จะชอบคิดว่าโอเคเรา เราเหมือนแบบเขาจะใช้คำว่าไงเดียรายได้แบบสูงสุดก็ควรที่จะ
อ่า
ดูแลคนหมู่มากอะไรประมาณนั้น ประมาณนั้น
พี่ฟ้าเคยเลี้ยงพี่ฟ้าเคยเลี้ยงอะไรแล้วประทับใจมากที่สุดคะชาลอต
เราจะยิ้มกุ้มกิ่มทำไมวะไอ้บ้า
ทุกคนกำลังแบบว่ากำลังดูกำลังดูคอมเมนต์ว่าฉัน
มัน มันหลายรอบไง
อ่ะรอบที่แบบว่าโอ้ฉันแบบประทับใจเลยรอบนี้
น่าจะเป็นตอนที่เราจำไม่ได้ว่าเราเสร็จงานเราไปห้างห้างหนึ่งแล้วก็ก็ไปเดินเล่นชีวิตปกติทั่วไปแล้วก็ไปกินไปกินข้าวชาบูด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นวันวันเดียววันแรกที่ได้ทั้งเดินเล่นด้วยกันได้ทั้งแบบกินข้าวด้วยกันแล้วเขาก็จะเป็นคนจ่ายทุกอย่างขนาดหยอดตุ๊กตาเขาก็จ่ายอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
อ๋อ
เขินเลย
<laughs> ฮอปฮอป
ครับ
ไปเดินห้างด้วยกันแบบว่าแล้วเวลาเดินเดินแบบเดินกอดกันไหมหรือว่าแบบเดินจูงมืออะไรกันไหมคะ
ปกติจะกอดกันก็คนก็คือแบบว่าคึมละทีนะ
ไม่เดินเดินอย่างเงี้ยเดินจับแค่
อืม
เอ้ย
นี้
แต่จริงๆก็คือ feel จริงๆอ่ะ
เดินปกติ
อยากไปเป็น feel แบบเหมือนคนแบบทั่วไปมากกว่าเพราะว่าถ้าสมมติว่ามัน
ต่อไป
เดินก่อนกันต่อไป
แบบเออก็เลิกปั๊บคือมันจะมาแล้วกล้องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เดินก่อนน่าจะแบบว่าก่อนจะถึงร้านน่าจะอีกนานอะไรเงี้ย แต่แต่หนูจะชอบชอบคล้องคอเพราะว่าหนูจะรู้มีความชอบมีความแบบ
จริง
อย่างเงี้ยแบบไม่รู้ว่าเวลา
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
ติด skinship นิดนึงก็เลยไม่ชอบเดิน
อ๋อ
ไม่เธอสูงกว่าฉันด้วยแหละเธอก็มันก็เลยพอดี
ห่างๆใช่
เอ๊ะฉันจะคล้องเธอมันก็ยังไงอยู่
แต่แต่ว่า แต่เวลาขึ้นบันไดเลื่อนหนูจะชอบอยู่หนึ่งขั้นต่ำกว่าพี่ฟ้าหนูจะได้ตัวดูตัวเล็กกว่าพี่ฟ้า
เออจะต้องเล่นต้องต้องเอียง
โอเค
อะไรอะ
เสียงเป็นไรอ่ะ คำถามแต่ละอันยาวๆโอเค
อ่ะ
ถ่ายแบบวิงไว้มาเยอะมากรู้สึกว่าชอบครั้งไหนที่สุดเพราะอะไร ชอบเอ่อเซตที่
โอ้เยอะมากอะ
เป็นครั้งที่สองรู้สึกว่าเป็นครั้งที่สองที่เรา เอ่อที่มันมีรูปที่แบบ
อ๋อ
ที่ไฟฟ้าทำแบบนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็เกาะหัวที่เรา
กอดหัวใช่ไหมคะ
อ่
ใส่เชิ้ตสี
อ๋อ
า
ขาวแล้วก็มีสูทข้างนอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ารูปนั้นเอาออกมาใช้บ่อยมากจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ
ก็ยังมีการ
แบบ
เอาออกมาใช้อยู่ เออหลายงานด้วยอะไรเงี้ยเออแต่มันน่ารักมันน่ารักรู้สึกว่า mood มันเหมือน
แต่น่ารักมากเลย ใช่น่ารักมาก
Tom and Jerry ดี
เออ
เออมันน่ารักมันน่ารัก ค่ะ
เราเราถ่ายไปทั้งหมดกี่เซตจำไม่ได้มันเยอะมาก
เยอะมาก แล้ว วี ที อาร์ ก็คือถ่ายยากมากช่องจอดช็อตจ้องตากัน
แต่ถ้าถ้าชอบก็คือเป็นเหมือนเซตที่ฟ้าบอกก็คือเซตเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าพอนึกถึง mood วันนั้นมันดูเป็น เป็น character ชัดดีแล้วก็เหมือนมันซุกซน
อ๋อเหมือนไอ้นี่ไม่ใช่ทอมแอนเจอรี่เหมือนอะไรนะกระต่ายอ่ะที่มัน
ถ้าอันอันอื่นจะเป็นทางทางการไปหน่อย อ่า
แห่อะไรเงี้ย
ที่มัน
ช่างมันเถอะ
กระต่ายกับจิ้งจอกอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ซูโทเปีย
เออเออ
เออน่ารักดี ซีนไหนที่ชอบที่สุดใน Love Bully รักให้ร้าย
รอบที่แล้วก็ถามมานะนะ ใช่ปะ เอาไว้ว่าไม่ซ้ำกับจะตอบให้ไม่ซ้ำกับอันที่
ซีนไหนที่ชอบ
ใช่
แล้วนะเก้าอี้ลื่นมาก everyone sorry นะ
โอเคหมดเวลาค่ะ
ชอบซีนแรกที่เจอกันที่บาร์ รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวเรามีความกล้าดีมีความมั่นดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าถ้าในชีวิตจริงมันน่าจะไม่ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออ มันก็ต้องมี something แหละกับผู้หญิงคนนี้ที่เราเราคงไม่กล้าทำขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็คือการเจอกันครั้งแรกที่ค่อนข้างน่าจะตกใจแต่ก็สุดท้ายแล้วมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดทำให้เราได้รู้จักเขาแล้วก็ได้ไปรักกับเขาอะไร
อืมของพี่ฟ้าชอบตอน ตอนที่ทุกคนจะได้ดูในวัน อี พี สุดท้ายเนี่ยค่ะวันศุกร์เนี้ยที่จะได้ดูซีนอารมณ์ที่ที่แบบ เออเหมือนเขาปล่อย teaser มาแล้วแหละที่ทุกคนได้เห็นน่ะก็คือตอนที่เหมือนเราบอกเลิกเขาว่าเราแบบ เราไม่อยากไปต่อแล้วอะไรเงี้ยซึ่งในวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่าซีนเนี้ยเราเป็นซีนที่ยากอันดับต้นๆของเรื่องนี้เลยแต่ว่าเราใช้เวลากันไม่นานเพราะเหมือนแบบ วันนั้นเป็นซีนที่จะต้องร้องไห้กันทั้งวันเลยแล้วก็ มันเข้าได้เร็วมากมันมีความรู้สึกแบบเอ่อรู้สึกว่ามันเป็นไนท์แล้วก็เป็นไอรินจริงๆที่ที่แบบส่งอารมณ์รับส่งกันได้ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาร้องไห้ทั้งวันก็คือต้องร้องไห้ทั้งวันจริงๆเหรอ
ก็ต้องร้องจริงๆเพราะว่าถ้าสมมติร้องไม่จริงคือกล้องมันจะ มันจะเห็นอ่ะอ่าก็ต้องรู้สึกจริงๆว่าว่าเราแบบ ไม่อยากไปต่อเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
จุกอยู่หมายถึงว่าทั้งทั้งซีนนั้นถ้าได้ดูเต็มๆก็คือคำพูดที่เขาแต่ละคำพูดที่เขาพูดออกมามันมีความแบบ
อืม อืม
โห ทั้งจุกทั้งชาแบบจึกในใจอะไรเงี้ยซึ่งน่าจะโดนใจหลายๆคน
เอางี้คือทุกคนต้องต้องนึกว่าถ้าตัวไนท์มันสู้อ่ะมันก็จะมีแค่สอง อี พี
<laughs>
คือบทมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็ต้องจะได้มีสี่ อี พี ไง get feel ป่ะคือถ้ามันรักกันง่ายมันจบแล้วสองอี
เขาบอกว่า ทำไมนายนายไม่สู้เลย
พีจบแล้ว มันก็จะมีสองอีพี
นายสู้หน่อย
ไงไม่งั้นป่านนี้ไปเดทกันแล้วไม่มีละ
เขาบอก
อี พี สามสี่
เขาบอกไอริน
ยืดหน่อยยืดเรื่องหน่อย
ไอรินไปหาคนใหม่เถอะ
ยืดเรื่องหน่อย
หนีกลับอเมริกา
แล้วร้องไห้ยากไหมอะคิดว่าแบบมันต้องมันต้องแบบบิวอารมณ์ถึงขั้นไหนที่จะแบบโอ้โหวันหนึ่งเวลาถ่ายต้องร้องไห้ทั้งวัน
อาจจะด้วยประสบการณ์ของเราที่เหมือนก่อนหน้านี้เราได้ไปถ่ายต่างคนต่างไปถ่ายเรื่องอื่นมาหรือได้ไปร่วมงานกับคนเก่งๆมาแล้วพอเรามา เจอเรื่องเนี้ยรู้สึกว่า โอ้มันเข้าคำพูดเข้าปากหรือว่าการแสดงมันเข้าเราได้เร็วมากก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ายากมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ความรู้สึก มากกว่า
ล้วน
ความรู้สึกที่ จด บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเคยเกิดขึ้นมาแล้วเราแค่จดจำความรู้สึกหรือว่าความเจ็บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เรา ปึ้งเข้ามาในหัวได้เร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมันเกิดจากความรู้สึกที่มันเคยเกิดขึ้นหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมันจะรับกับความรู้สึกเราได้เร็วแล้วยิ่งพอโดนคำพูดแรงๆมันก็เลยแบบ เออ กูเป็น loser เลยอะ
อืม
เพราะว่าไลฟ์สดกับวิงไว้มานับครั้งไม่ถ้วนมีไลฟ์ไหนที่รู้สึกว่าชอบมากๆหรือมีความสุขที่สุดไหม หนูชอบไลฟ์ตอนที่เรา ถ่ายแบบกันเสร็จจะไม่ได้ว่าถ่ายแบบครั้งแรกหรือเปล่าแล้วก็ไลฟ์ต่อเลยที่เป็นเชิ้ตสีขาว
ที่ใส่มงปะ
no
ๆเอาใช่
ถ้าไลฟ์ครั้งแรกจะเป็นอันที่ใส่
ครั้งที่สองครั้งนั้นนะครั้ง
อ่ะครั้งที่
มง
ที่สอง
สองครั้งที่สองที่เป็นเชิ้ตสีขาวแล้วก็ feel สบายๆใช่ feel ชุดนอนแล้วก็นั่งตรงโซฟาอันนั้นรู้สึกว่ามีความแบบ
เป็น feel ชุดนอนพนักนอน
หยอกกันไปหยอกหยอกกันมาแกล้งกันไปแกล้งกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
สอง
เกือบตรงกันนะอันนี้ชอบครั้งแรกพอรู้สึกว่าเหมือน เหมือนมันเริ่มเริ่มต้นที่ที่ไลฟ์นั้นที่แบบว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์แรกๆเลยที่เราได้เป็นอ่าพรีเซนเตอร์แรกเลยที่ได้เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ไลฟ์ด้วยกันในวันนั้นก็รู้สึกว่า moment มันน่ารักดีอืมแล้วก็วันนั้นใส่มงกันทั้งคู่ด้วย
ใส่มงส่งพลัง
เออ ใส่มงแล้วทรงพลังสุดๆนะคะ
ถ่ายกันทั้งวันลากยาวเลย
เออ
ฉ่ำมากวันนั้น
เป็นการถ่ายแบบครั้งแรกไหมคะแบบเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนั้น
ครั้งแรกค่ะเพราะว่าเสร็จจากกองคือวิงไวก็คือเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์ตัวแรกเลย
อืม
จำไม่ได้ เอามาให้เลือกหนึ่งเพลงนะคะที่ฟังแล้วจะนึกถึงอีกคนเสมอ มันก็ต้องเป็นเพลงนี้เพราะรู้สึกว่า
เอาดีๆนะ
ร้องด้วยกันบ่อยมากก็เวลาที่แบบเพลงมันขึ้นมาหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเพลงอะไรนะเอ่ออยากให้รู้ว่ารัก
อ
แค่อยากืรู้รังเกียจกันไหมเพราะมันเป็นเพลงประกอบซีรีส์
ม
Show Me Love เรื่องแรกที่เล่นด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยเหมือนพอเพลงนี้มันขึ้นมาความเป็นแบบอิงล็อตหรือภาพแฟนคลับอิงล็อตอะไรเงี้ยมันก็จะชอบแบบขึ้นมาหรือภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตอะไรต่างๆที่เพลงนี้จะร้องบ่อยมาก
อืม อืม อืมหนูเพลงมากกว่ารักค่ะ
เออวันนี้ก็บนคอนเสิร์ต
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเป็นเพลงที่รู้สึกว่า เป็นเพลงแรก ที่คนดูแบบ น่าจะเสียน้ำตาแล้วก็ใช่รู้จักอิงล็อตมากขึ้นแล้วก็มีเสียน้ำตาด้วยมีเขินด้วยคือ
รู้จักอิงล็อตมากขึ้นด้วย
mood มันมันสวิงมากในในเพลงเพลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นสิ่งที่หลายๆสิ่งมันก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นณบนเวทีตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มันเพลงมากกว่ารักขึ้นมาก็จะนึกถึงตอนที่แบบพี่ฟ้าเดินมาตรงเวทีแล้วเราก็อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้อีกสามคำถามที่จะถาม อิงลอด ใครขี้หึงมากกว่ากัน
วิ่งไวเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเนาะ จริง
หนึ่งสองสาม เอ้า เลือกตัวเองทั้งสองคนเลย อ่ะทำไมอ่ะชาลอตทำไมเลือกถึงเลือกชาลอต
หนูว่าสังเกตตัวเองเฉยๆสังเกตตัวเองเวลาแบบ หลายรอบที่เรามีความรู้สึกว่าแบบว่า ไม่รู้
อะไรวะ ตอนไหน
ตอนไหนเอ้ยอ่ะตอนไหนพี่ว่าถามว่าตอนไหน
ทำไมไม่เห็นรู้ ตอนไหน
เป็นคนที่หึงแต่ไม่ไม่พูดไงเป็นคนแบบหึง
อ่ะตอนไหนตอนไหน
ก็หลายตอน
อย่างเช่น
อย่างเช่นเอ้ย
อย่างเช่นเวลาพี่ฟ้าคุยกับคนอื่นแต่ไม่คุยกับหนูหนูก็จะหึงแหละหมายถึงว่าแบบ หรือว่ามีความ ไม่ได้เราพูดไม่ได้อ่ะเข้าใจไหม
อะไรวะ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เราพูดไม่ได้ฮอปฮอป ฮอป นั่นแหละ
หึงหึงหึงก็ห่วงความหมายเดียวกันปะความหมายเดียวกัน
ไม่คนละความหมาย
หึงก็จะแบบว่า
ห่วงมัน feel
อันนี้คือห่วงนะไม่หึง
มันก็มีหึงบ้างแต่มันพูดไม่ได้ไง
เอาไม่ได้
พูดได้เหรอ
ได้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
ทำไมวะ ของพี่ฟ้าเหรอ ที่คิดว่าเป็นตัวเองก็ เป็นคนที่ขี้หึงอยู่แล้วหมายถึงว่าไม่ว่าจะ <laughs> อย่าเอ้ย ก็เป็นคนขี้ขี้แบบขี้หึงอยู่แล้วอ่ะเออบอกไม่ถูก ด้วยอุปนิสัยเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบหวงชอบชอบหึงอยู่แล้วอะไรอย่างงี้อืม อะไรเนี่ยคุณคุณเนี่ยเนี่ย คืออยากให้กล้องตัดไปที่
นั่งหน้าแดงแล้วอ่ะดี
ตอนนี้มาก เขินไม่ไหว
อ่ะคำถามต่อไปดีกว่าคำถามต่อไปดีกว่า <laughs> บิดแล้วคนว่าคือบิดนะบิดแบบ
กินน้ำ
บิดสุดนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าทั้งคู่แหละ
อ่ะทั้งคู่เลย
เออคนละคนละมุมมองคนละมุมมอง น่าจะมีทั้งมุมที่เราต่างกับพูดไม่ได้ เข้าใจปะ เออไป
อ่ะอ่ะมาอิงล็อต ใคร
ๆมาเลยไปกันต่อ
ใคร โรแมนติกมากกว่ากัน
ยากเลยอ่ะ
เปิดคำถามเอ้ยเปิดคำตอบ
ไป one two three
เปิดคำตอบ ค่ะ
เห็นปะ คิดไว้ในใจแล้ว
เอาให้พี่ฟ้าก่อนดีกว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นพี่ฟ้าพี่ฟ้าเป็นคนโรแมนติกเหรอคะ
ใช่ โดยเฉพาะเวลาเมา
จริงเหรอ เอ้ย
เออใช่เป็นคนที่เหมือนแบบ เออพูดไม่ได้แก
อยู่แล้วอยู่แล้ว
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ก็นั่นแหละ
ไปละ
ก็เป็นคนที่เวลาแบบเหมือนเขาเรียกอารมณ์อารมณ์ศิลปิน
หรือจะเป็น ความที่ความโรแมนติกหรือเปล่าที่พี่ฟ้าเคยบอกในรายการคุยแซ่บแบบว่าบอกไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นคือเหตุการณ์อะไร
ก็ด้วย
เอ้ย
ก็ด้วย
เอ้ย
เออ มันก็ก็หลายเหตุการณ์อยู่อะไรเงี้ย มีทั้งแบบ
อืม
ที่ทุกคนรู้ๆกันนั่นแหละ กับบางอย่างที่แบบก็บอกไม่ได้อะไรอย่างงี้นะฮะ
มีคนบอกว่าหนูรู้
รู้
รู้รู้อะไรเอ่ย
พวกแกรู้ไม่หมดหรอก
อาชาลอตลา
ก็
ก็ เสียงหล่อเนาะ
อยากกลับบ้านนะ ก็เป็นคนเป็นคนข้างรักแล้วรู้สึกว่าแบบมีความโรแมนติกคือ คือถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ เห็นทำงานเหนื่อยๆคือก็จะนวดให้ก็จะกอดคือเป็นคนชอบอ้อนด้วยแล้วก็แบบ
อืม
มันมันไม่ต้องเป็นวันพิเศษก็ได้แต่ก็จะมีของมีดอกไม้มาให้ให้เขารู้สึก happy อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาเหนื่อยงานแล้วเราไม่ได้ทำงานเราก็แบบเออไปรับไปส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ มีความแบบ ผู้หญิงผู้หญิงเวลาข้างรักอะไรเงี้ย
เป็นสาย skinship
อ่า
เป็น feel นั้น เป็น feel นั้น
แล้วชาลอตมีแบบเหตุการณ์ไหมที่ฟ้ารู้ทำให้เรารู้สึกว่าโรแมนติกมาก
ยังบวกกลับมา
การเนาะ
อ่าเหตุการณ์ที่ชาลอตรู้สึกว่าพี่ฟ้าโรแมนติกมากกับชา
คง คงคงเป็น โอ้โหเยอะว่ะ
หมดเวลาก่อนว่า
ไม่ใช่มันมี
มีคนว่า
มันมีเยอะมันมีทั้งแบบว่าตอนที่ มันจะมีช่วงนึงที่แบบว่า ความสัมพันธ์มันอยู่ตรงกลางพอดีอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึก เราก็ไป skinship เขาแล้วก็ไปเหมือนเป็น feel ไอเนี้ยค่ะเข้าใจปะเออด้วยแล้วมันพูดเยอะไม่ได้อ่ะ
โอเคมันไอเนี้ยพอไอเนี้ยพอมันเป็น keyword พอเป็น keyword พอ
แต่ว่าที่ที่สมุยที่ที่สมุยก็มีตอนตอนไปเที่ยวสมุยด้วยกันเขาก็มีที่แบบ เราเราก็ <laughs> แล้วก็
หัว
ปวดหัว
แล้วก็มีดื่มมีอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบอยู่ดีก็ไป รู้เลยว่าเราสบายใจตรงไหนเพราะถ้าสบายใจตรงไหนจะไปตรงนั้นคือเราก็จะแบบไปอยู่ดีก็คือไปนอนตักเขาไปซบเขาแล้วเขาก็ถ่ายเอาไว้แล้วก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย อืม
เออแล้วแล้ว
ใช่
นี่คุณเป็น shipper ปะเนี่ยอยากรู้แล้วเนี่ย
แล้วพี่ฟ้าล่ะแบบ
ทำไมอ่ะ
ชาลอตรู้สึกว่าเหตุการณ์อะไรที่ชาลอตทำให้เรารู้สึกโรแมนติก
ก็คงเป็นช่วงเวลาที่เราเมามั้งแล้วเขาดูแลเราอะไรเงี้ยเออ
เช็ดหน้า
เออดูแลหรือว่าแบบเช็ดหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบไปมิสแกรนด์ต่างจังหวัดกันค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยมันก็มันก็มีหลายเหตุการณ์อืมเป็นประมาณนั้นแหละคือเรารู้สึกว่าเวลาเราถูกทีทแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืมเดินสายประกวด
ดูแลคนอื่นมาเยอะอะแล้วพอเราเจอคนที่ดูแลเราบ้างดูแลเรากลับอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบเออมันน่ารักโรแมนติกดี
กินน้ำกินน้ำพูดเยอะกินน้ำ
ไปกันอ๋อ
พอแล้วพอแล้วเขินพอ
เอา
บิดเหรอ
กินน้ำจนหมดแก้วแล้วอะ
กินน้ำหมดแก้วแล้ว หนูก็ลองสุดนะ เอาอีกแล้ว
นั่นแหละนะคะถึงสามแสนห้า
เกมสุดท้ายมา
ให้เขียนอะไรก็ได้ในกระดานที่อยากจะบอกอีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า ชาลอตอยากจะอยากจะบอกอะไรพี่ฟ้าเขียนลงไปในกระดาน
เขียนหน้าหลังด้วยได้ไหม หน้าหน้าเดียวไม่น่าจะพอ
พี่ฟ้าอยากจะบอกอะไรกับชาลอต
โอ้โห
โอ้โหชาลอตเขียนตัวเล็กอะไรขนาดนั้น อ่าชาลอตเสร็จอ่าพี่ฟ้าเสร็จแล้วอ่าน้องชา อ่ะ
ส่งท้ายไลฟ์นี้
ส่งท้ายไลฟ์นี้ นะคะหนึ่งสองสาม
อ้าว
อ่าพี่ฟ้าเขียนว่าอะไรคะ
ไหนวะ
เขียนว่าอะไร
ก็เขียนว่าเป็นห่วงอยู่ห่างๆเสมอค่ะก็หมายถึงว่าคือจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้แบบ
นิ้ว นิ้ว
อะไรอ่ะ
นิ้วทับนิ้ว
เป็นห่วง
ไม่ได้เป็นห่วงอะไรเนี่ย
เป็น เป็นห่วงอยู่ห่างๆเสมอเพราะว่าอย่างเราอ่ะโอเคเราอาจจะไม่ได้อยู่ในแก๊งกวนเพื่อนเดียวกันเวลาเราแบบเขาเรียกไลฟ์สไตล์ชีวิตอาจจะไม่ได้อยู่ในแก๊งเดียวกันที่จะได้แบบไปเที่ยวหรือได้แบบมาหามาเจอกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้เจอกันที่ทำงานค่อนข้างบ่อยก็ถือว่าเป็นน้องอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่า
เป็นห่วงแต่ทับนิ้วงงมาก
เราก็เป็นห่วงเขาอยู่ตลอดแหละคือด้วยความที่เหมือนแบบเรา รู้เขาเรียกว่ารู้ทุกเรื่องในการใช้ชีวิตของเขาแหละ แต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าเรารู้อะไรเงี้ย คือหนูเป็นคนที่แบบ
อุ้ย
รู้ทุกเรื่องจริงๆ
อย่าหนีเที่ยวนะผู้ชาย
ก็จะมีบางเรื่องที่เราแบบเป็นห่วงเขา อยากให้เขาแบบว่าเติบโตดีๆ อย่างมีสติแล้วก็สวยงามอะไรเงี้ย เพราะเรารู้สึกว่าเขาก็ยังไปได้ไกลมากๆ เราก็จะห่วงเขาในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอเวลาที่เจออะไรที่ toxic หรือว่าเจออะไรที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นพลังงานลบอะไรเงี้ย ก็อยากให้เขาแบบก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เสมอก็ love you ค่ะ
ไม่เขียนเป็นเติมมีการเติมอีกมีการเติม อ่ะโอเคของน้องชาล่ะคะ
เพราะว่า ดูแลตัวเองนอนเยอะๆ อย่าเมาบ่อย แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
ยังมาบ่อย
แล้วก็ everything in life แล้วก็ love you always ค่ะ ก็ให้พักผ่อนเยอะๆ เพราะว่าพี่ฟ้าทำงานแบบติดติดกัน แล้วบางงานคือตื่นเช้าเลิกดึก ตื่นเช้าเลิกดึกคือวนอย่างนี้บางทีมันก็เสียสุขภาพได้ แล้วก็ ถ้าจะเมาบ่อยก็ได้ แต่ก็
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้เมาบ่อยแล้วอะตั้งแต่ทำงานทุกวันรู้สึกรู้สึกปีนี้ดื่มน้อยมาก
อืม
อืมน้อยน้อยน้อยมากจริง
อืม ว่าเวลาเขาเวลาเขาเมาเขาน่ารักดี
เอาสรุปอยากให้เมาหรือไม่อยากให้เมา
ใช่ ก็อย่าอย่าอย่าเมาเยอะแต่เมาบ้างก็ได้อะไรอย่างงี้เออ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าเป็นโอกาสอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทุกๆอย่างในชีวิตที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ค่ะแล้วก็รักเสมอค่ะ
ครับผม
อ่าโอเค
โห
สำหรับไลฟ์นี้ everyone ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องขอตัวล่ำลาไปก่อน้
โอ
ก่อนก่อนจบไลฟ์นะให้กำลังใจกันนะ
กอดกอดทุกไลน์
ก่อนทุกไลฟ์ ขอบคุณน้องอิงฟ้าขอบคุณน้องชาลอตด้วยค่
เย้บ๊ายบายขอบคุณนะ
ข
ะ
คะทุกคน
อบคุณครับ
thank you ไว้ว่างๆจะหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ